Unseen ลพบุรีกับอีซูซุลพบุรีกลับมาอีกแล้วค่ะ
วันนี้พวกเราจะพาไปตามรอย street art ทั่วลพบุรีกันค่ะ
ลพบุรีมี street art ที่ไหนเจ๋งๆบ้าง
ไปดูกันเลย
และวันนี้พวกเราอีซูซุลพบุรีนะคะ เดินทางมากับ New Isuzu V-Cross เหนือลิมิตพิชิตโลกค่ะสำหรับ street art วันนี้ที่เราไปกันนะคะ มีด้วยกันหลายที่เลยค่ะ เริ่มกันด้วยที่แรกนะคะ นี่คืออยู่ตรงร้านลับแอนด์ลาวนะคะ ใกล้ๆกับสะพานเจ็ดนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะนั่นก็คือซอยข้างประปานะคะ หรือว่าซอยมณิพานั่นเองที่บอกเลยว่าตรงนี้เนี่ย street art เยอะมากๆกะด้วยสายตาดูแล้วน่าจะเกิน ห้าสิบ เมตรเลยค่ะทุกคน จริงๆแล้ว street art ในลพบุรียังมีอีกมากมายเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆเคยไปที่ไหนกันมาบ้างก็อย่าลืมมาเม้นบอกกันด้วยนะ
เท่กันไหมคะ
อย่าลืมมาเช็คอินตามพวกเรากันเยอะๆนะ
ครั้งหน้าพวกเราอีซูซุลพบุรีจะไป unseen กันที่ไหนฝากติดตามด้วยนะคะ
อีซูซุลพบุรี wecarealot เพราะเราแคร์คุณดุจคนในครอบครัวค่ะ